สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บ้านนาอู่เนาะ บ้านที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นเฝอเนาะ หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ เส้นเฝอที่ว่าบ้านนี้จะเป็นบ้านเอกลักษณ์ที่ว่าเฮ็ดเส้นเฝออยู่ก็อยู่เชียงขวางจะเป็นเส้นเฝอแซ่บที่ว่าเฮ็ดจากข้าวเลยเนาะ จากข้าวโดยที่บ่ผสมแป้งนี่จะเป็นข้าวสดๆที่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ว่าเป็นเอกลักษณ์ของแขวงเชียงขวางเลยก็ว่าได้เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะมาเบิ่งอยู่ฮ้าน ป้าตุ้ยบ้านนาอูเนาะเพิ่นเฮ็ดเส้นเฝอเพิ่นเป็นผลิตภัณฑ์ของเพิ่นเลย เดี๋ยวเป็นใดจะพาไปเบิ่งบ่อนที่ว่าเพิ่นผลิตบ่อนที่ว่าเขาเจ้าผลิตเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมไปรับชมว่าวิธีเขาเจ้าผลิตเส้นเฝอจะเป็นแบบใดหรือว่ามีขั้นตอนจั่งใดแด่เนาะเดี๋ยวไปรับชมนำกันเนาะทุกคนไป นี่เราก็เดินทางมาฮอดบ้านป้าตุ้ยเนาะเพื่อเราจะไปเบิ่งว่าวิธีการเขาเจ้าเฮ็ดเฝอเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดนี่อันนี้ก็จะเป็นเฝอทากเดี๋ยวเราไปเบิ่งบ่อนเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะสบายดีอาโถ <laughs> เป็นจั่งใดแซ่บบ่
โอ้แซ่บหลาย
แซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย
หลายเนาะมาเบิ่งบ่อนวิธีบ่อนเพิ่นเฮ็ดเฝอนี่ป๊านั่งเลยอันนี้นะ <laughs> ป๊า
ได้ แซ่บเลยฮ้อน
กินตอนร้อนๆเลยเด้อ
เลยป๊า
ไหนตอนแรกมันฮ้อน
เดี๋ยวขอเข้าไปหน่อยหนึงเด้อสบายดี
สบายดี
ป๊าเฮ็ดเฝอทุกมื้อหวะ
แม่นแล้ว
โอ้ป๊าแผ่นบักใหญ่ๆไทยเชียงขวางจะเอิ้นเฝอพันธุ์อันนี้น่ะ
เออที่ซื้อของห้องฝึกพันเลย
แต่ว่าไทยเขตอื่นจะเอิ้นบันกวนหรือว่าบันแซวบ่เขาเอิ้นบางบ่
หวานแจ่วฮะ
ว่าอ่า
ถ้าเฮ็ดเจียวอย่างที่คนสวยใช้สีขาว
แต่ว่าคนไทยเอิ้นหยังเหรอเอิ้นข้าวเหนียวข้าวเปียกหม้อวะ
ข้าวเปียกปากหม้อ
ข้าวเปียกปากหม้อบ่
ข้าวเปียกปากหม้อ
โอ้เปียกปากหม้อโอ้แม่เพิ่นเฮ็ดนี่
กินฮ้อนๆเลยกินได้เลยก็ได้
อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านนาอูเลยเนาะ
แม่นเลย
ป๊าดแซ่บแท้นี่แซ่บแนวใดเป็นแนวใดเฮามารับชมขอชิมให้เด้ออันหนึ่ง
อืมจำแจ่วไปจำแจ่ว
นี่จำแจ่วจำแจ่วอ่าเฝอพันธุ์ไทยเชียงขวางเอิ้นเฝอพันธุ์อันนี้นะเนาะสบายดี
แน่นเลย
<laughs> อืมบ้าแซ่บแบบ
มาได้
บอกมันเพิ่งที่เราขึ้นไปเฮิงอยู่
แซ่บหลาย
ไกลซิปซะเลย
แก้วหมอ
น้ำเผาอยู่เลยนะ
น้ำเผาด้วยนี่
อุ้ยน่ะ
มีเจียวอะไรวะนี่
อันนี้จะเป็นเตาที่ว่าเพิ่นเฮ็ด
เอาคนละบอล
เตาต้มเฝอ
ยังม้อใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ็ดเป็นแผ่นเฮ็ดเป็นแผ่นแล้วก็ไปตากเนาะ
นั่นแหละ
เฮาเฮ็ดเฝอเฮาเฮ็ดอันนี้แล้วเฮาเฮ็ดเป็นแผ่นแม่นบ่เป็นแผ่นแล้วเอาไปตาก
แค่นี้แหละ
ซีมันกวนก่อน
เออ เฮ็ดเป็นแผ่นอันนี้แล้วเอาไปตากแม่นบ่
ตากสเต็กฮะ
ตากให้มันมาดๆหน่อยนึงแล้วเฮาไปตัดว่าบัดนั้น
แห้งแล้วแหละ
มันแห้งเลยบ่
กัน
อืม
แห้งเอาคุ
อืม
ซอย
อืม ອັນນີ້ເຂົ້າເຈົ້າกับข้าวเหนียว
ตักเช้านี่น้ำหลับตรงนี้
ข้าวเจ้า
โอ้อันนี้จะเป็นข้าวเจ้าเนาะ
ข้าวเจ้าเปลือกแดง
ข้าวเจ้าเปลือกแดงนี่อันเฝอแขวงเชียงขวางเป็นเอกลักษณ์ก็คือว่าเอาข้าวสดๆเนาะเฮ็ดมันจึงแซ่บบ่ผสมแป้งคือแบบอยู่เขตอื่นเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของไทยเชียงขวางแล้วก็เป็นเฝอที่เอกลักษณ์ของไทยบ้านนาอู่เลยบ้านนาอู่
เอาแล้วผู้จื้อผู้ใดก็ผู้เฮามาดองผู้นี้
ดองพุ่นนี่
ดองผู้นี้
<laughs>
อันดองน้องไทยนะ ทั้งหนาวทั้งฝนตก
เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ด
เนาะ
แม่นละดองเอาเลย
วิธีเพิ่นเฮ็ดเพิ่น
อืม
คันว่าทางหน้าฝนตกนะ
เฮ็ดอันนี้
ทั้งหนาวทั้งฝนตก
เฮ้ยยามหนาวก็หนาว
กินเบียร์ก็บ่มีจอกเอาถ้วย
นี่เป็นแบบนี้เนาะ
เอาถ้วยตักเลยมันว่า
คันผู้มาย้ำหนาวผู้เป็นมาเสียงขวาง
อ่า
มาย้ำหนาวอ๋อหนาวเลยเออยามหนาวเนาะ
มายามหน้ามันมาเชียงขวางแล้ว
ข้าวเหนียวปากหม้อเอากินเบิ่งกระตุ้ดกระตุ้ดพูน
ประดิษฐ์กระดาษ
นี่ตอนทำอิฐเพิ่นก็
อันนี้ไม่
แซ่บกินหมดแล้วแซ่บแซ่บได้กินเบิดจังเมือเลย
หลังจากมันสุกแล้วก็เอามาเป็นแบบนี้
เพื่อเมือแท้ๆ
เบิ่งแม่ เบิ่งแม่ อันสามบางเหี่ยว
มาสวรรค์
ฮะ
อันนี้นะ
ขึ้นไปเถิง
สนี่ไอ้ไปถึงวะมันบุค่อยบ่
นี่เอาส่ง
ไปแล้วนะเอ็ดตอนนี้น่ะ
ไปเลย อืม
เอาฮุบเส้น
บ่ก็ฮู้ว่าหลายเลยเนาะจังเอ็นหลายนะฮู้แล้วเออ
อืม
มันโพดเข้าสุกแล้วมาเข้าซะอีกอยู่ก่อนมานี้นะ
อืม
ตอนนั้นกายจะแล้วแล้วเป็นแล้วเลย
ยายบ่ทันเห็นคนเนาะ
อืม
โมสุละอันนั้น
โมแล้วนี่จึงได้ซ้ำนี้นี่
โมเสร็จแล้วก็สั่นนั้นนี่
อืม
คันโบโมนี่ยังรูปอยู่
ปกติตำอ่ะบ่ติ
โมโมโม
โมเอาบ่
บดเอา
เพิ่นบดเอา
นี่นะนี่
เดี๋ยวของโมนะ
โอ้แม่นบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งอันบ่อนเพิ่นโมโมข้าวเนาะอันนี้เพิ่นจะเอาข้าวเฮามาข้าวแล้วเฮาก็เอาใส่นี่โมบดอืมเพิ่นเฮ็ดทุกๆมื้อเฮ็ดเป็นสินค้า โอท็อป ของแขวงเชียงขวางเลยเด้นี่นะโอ้ควันนะ <laughs> แซ่บตาแซ่บตาไปบ่บ่อีกบัดนึงก่อนไปท่าเด้อเราอยู่นี่ท่าเด้อเราจะถ่ายวิดีโอเพิ่น
ใส่เอียงเนี่ย
อันนี้มันเนื้อมันเนาะข้างในมันชิ้นบดสหอมเหี่ยมกระเทียมมากนี่วิธีเพิ่นเฮ็ดเบิ่งผู้สาวเฮ็ด
เกิดบ่ทันเนาะ
อืม
แล้วเรามาแกงหั่น
ค่อยกินค่อยไปเนาะ
กินกิน
ค่อยกินให้มันหมดนี่นะหาวันน่ะ
กินอันอื่นก่อนแล้วจังกินแกงตะน้ำหลังบ่
<laughs>
คือเจ้าตับ
อืม ลองจับ อืมอันนี้แจ่ว มา อืมแซ่บ อืมแต่ว่า
ที่กินเลย
เผ็ดนะคะ
เอาไปกลับไปเลยขุดมันยังไง
ไปของมือนะได้ส่ง
นะ
แจ่วแซ่บแซ่บ
โอ้เผ็ดดีเว้ย
หลังจากเฮ็ดแผ่นเป็นแผ่นแบบนี้แล้วเพิ่นก็จะไปตากให้มันแห้ง แล้วก็จะเฮ็ดมาเป็นเส้นเนาะ
ขายอยู่อันเยี่ยมเนาะ ไทยเชียงขวางนี่เลย
ไทยเกลือก็จิหุ้มคือเดียว
ไทยใดก็สิหุ้มเลย
แม่ยังว่านี่โอ้ย บ่มันได้กินเอ็ดเผือพันปันกินบ่
อืม เอาเมื่อวานไปตลาดลูกยังไปซื้อ
เนี่ย
อยากกิน
อันเดียวกัน
อืมแต่อันนี้แซ่บกว่ามันมันกวนนี่แหละแต่ไทยเชียงขวางอันเดียวนี่มืด
แต่เขาไอ้ขายบ่แม่นเข้าเลย
อืมแป้งเนาะ
อันซื้อขวางนี่ก็ได้ละ
อืม
อันนี้ยังไม่เข้า
ว้าแซ่บแท้แซ่บว่ากินอีกก่อน
โอ้กินละ
เป็นแล้วหวะ
กินน้ำหลัง
เป็นแล้วหวะ วันนี้เอาซอสถ้วยแกงมาลูก เอาถ้วยแกงมาจองมา
หามากินแล้วหามากินเลย ฮะหาไปทางนั้นเลย
ห้ามไปเลยเจ้า เอาห้ามไปได้แบบนี้นะ ห้ามไปได้แบบนี้นะ
ได้นั่งเฝ้าอยู่นี่เลยเนาะ
ได้เลย
ได้เลยแม่มาบ้าใจแล้ว
เอานี่โทมเลย เดี๋ยวเอาไปเบิ่งบอนเขาจะตากเฝือเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งบอน ที่ว่าเพิ่น เฮ็ดเฝือแห้งเนาะ อันนี้จะเป็นบอนที่ว่าเพิ่นตากเฝือแห้ง เส้นเฝือแห้งเนาะ เพิ่นจะเฮ็ดเป็นแผ่นนะนั้นเรามาตากให้มันแห้งแล้วก็จะมาบด มาปั้นเนาะมาอิ้ว เพื่อให้มันเป็นเส้นแบบนี้
ขอบใจหลายๆเด้อที่ติดตามรับชมขอบใจหลายๆ มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้องป้องปาย นี่แหละกินข้าวไทยเชียงขวางนะกินข้าวแบบนี้แหละเอิ้นว่ากินข้าวโอโหว่าซั่น <laughs> กินข้าวโอโหนำกันเนาะขบวนนำกันหลายๆคน ขอบใจหลายๆเด้อแล้วพบกัน อี พี ใหม่บ๊ายบาย